ไปเบิ่งประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยากันจักหน่อยพี่น้องครับอัปเดตกันประกาศนะฮะฉบับที่ 6 เตือนพายุฤดูร้อน เช็คจังหวัดใดแน่บ้างนะเตรียมรับมือพายุฝนลมแรงนะครับเบิ่งว่ามีจังหวัดเฮาอยู่ในลีดไล่ซื้อบ่ <laughs> 10 พฤษภาคม 2568 ครับ เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่องพายุฤดูร้อน บริเวณประเทศไทยตอนบนและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้มีผลกระทบจนมาถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ฉบับที่ 6 นะครับโดยเฉพาะระบุว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นพี่น้องครับโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกในบางพื้นที่พร้อมรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปนะครับเริ่มต้นจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับทั้งนี้ครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้พี่น้องครับส่งผลให้มีลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมใต้ครับพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและก็ทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ครับ 10 พฤษภาคม 2568 ภาคเหนือมีจังหวัดน่านนะครับพะเยาแพร่อุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่โอ้หลายจังหวัดครับฟังเด้อ มีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์นะครับขอนแก่นมุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีตามลำดับนะครับส่วนภาคกลางพี่น้องครับภาคกลางนี่ที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลพร้อมมื้อนี้วันต่อไปพ่อเพิ่นตึมต่ำตะเศร้าหรอแม่มื้อเช้านี่พี่น้องครับ ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อันนี้มื้อนี้ครับวันที่10นะครับไล่มาแต่เช้าแล้วล่ะมื้อเช้านี่นอนอยู่โอ้ยฟ้าเคยแห้งแต่น้อปิดคืนบ่น้อนะครับวันที่11มื้ออื่นครับซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาวันพระใหญ่ได้มื้ออื่นเนี่ยนะครับภาคเหนือเริ่มจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยครับเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตาก ขันตื่นเช้ามานะครับจังหวัดที่ว่ามามีอากาศครึมๆเนื้อฟ้าฮ้องตึมต่ำอย่าตกใจเพราะว่าข้าเจ้าประกาศเตือนไว้แล้วนะเตรียมตัว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับกาสิมีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่วนภาคกลางครับจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลพ่วงเข้าไปนำครับมืออื่นเวียนเทียนพร้อมเด้อนะครับวันพระใหญ่นี่ภาคตะวันออกก็มีนครนายกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับส่วนภาคใต้ครับมีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ส่วนวันที่12ครับซึ่งก็เป็นวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์เริ่มงานแต่หลายคนก็บอกบ่ได้เริ่มดอกเพราะว่าคอยหยุดชดเชยวันวิสาขะก็บ่เป็นหยังครับ ฮู้ไว้ว่าคันวันหยุดสิไปเที่ยวหม่องใดนะครับสิบ่ได้เปียก <laughs> เริ่มจากภาคเหนือครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับมี จังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับหน่อยลงมาแล้ววันต่อไปส่วนภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลพร้อมนะครับโอ้พ่วง3 มือเลยกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับภาคตะวันออกครับมีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง จันทบุรีและตราดนะครับส่วนภาคใต้มีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ชุมพร นะทั้งนี้ขอให้ประชาชนครับที่อยู่บริเวณที่ว่ามาทั้งเบิดให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนฝนตกหนักที่เกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับและก็เส้นทางที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ มีข้อจำกัดในการระบายน้ำ จึงอาจจะเกิดนะครับน้ำท่วมขังในระยะสั้นๆได้นะครับน้ำรอระบายนั่นแหละพี่น้องครับเนื่องจากการระบายน้ำอาจจะทำให้บ่สะดวกนะครับเพราะว่ามันของก็ฝนแหลกฝนใหม่บอกง่ายๆว่าอีหยังตันอีหยังลงทอในช่วงหน้าฮ้อนหน้าหนาวนั่นเศษอีหยังลงไปมันหองก็ถือกน้ำมันหองก็พองขึ้น <laughs> หองก็ตันประตูน้ำมันต่อไปนะครับฝนแหลกจังซี่ท่วมมองใดทางเทศบาลเขาเจ้าก็สิได้ไปจัดการบันเถาะ และก็บ่ควรอยู่ที่โล่งแจ้งครับใต้ต้นไม้ใหญ่ยังสิสิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลและก็เตรียมการป้องกันความเสียหายไว้นำแน่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและก็สัตว์เลี้ยงครับรวมทั้งดูแลนะครับรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง สำหรับทางภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังนะครับ ฝนที่เริ่มเพิ่มขึ้น เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นครับ โดยมีคลื่นสูง 1 ถึง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงหลายกว่า 2 เมตรครับ ทั้งนี้ขอให้ประชาชนในภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และก็พื้นที่ลุ่มนะครับ ระมัดระวังไว้นำนะครับ ส่วนชาวเรือในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงวันดังกล่าวนำนะครับ จั่งใดก็ตามพี่น้องครับ เพื่อความปลอดภัยและลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ขอให้ประชาชนวางแผนการใช้ชีวิตและการเดินทางในช่วงเวลาดังกล่าวอย่างระมัดระวังนะครับ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา และก็สามารถติดตามข้อมูลต่างๆได้นะครับ ทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือว่าสงสัยหยังก็โทรสายด่วนเพิ่น 1182 นะ จำง่ายๆ สี่ตัวนี่ครับ 1182 ให้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โทรไปสอบถามเพิ่นนะครับ เอา อันนี้เอามาเว้าให้ฟังล่วงหน้า 3 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ ยาวจักหน่อยต้องขออภัยหลายๆ แต่ว่าก็เพื่อเฮาสิได้เตรียมตัวนั่นล่ะนะครับ